รีวิวเกมน่าเล่นนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Seal M ตัวเกมเพิ่งเปิดเมื่อวานคือวันที่ 11 นั่นเอง แต่ว่าผมเล่นไม่ทันเนาะเลยมาลงเป็นวันนี้แทน เดี๋ยวตอนนี้ผมเล่นถึงเวล 10 แล้วนะครับ และสิ่งที่จะต้องทำก็คือ Warrior เลย เหตุผลมันเป็นดังนี้นะครับ ก็เพราะว่า
좋은 선택이.
ต้องอธิบายเนาะจะได้เข้าใจตรงกันนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมต้องบอกอะไรอย่างก่อนฮะ ก่อนที่จะไปต่อนะครับ คืออันนี้ถือว่าเป็นการบอกไปในตัวเลย เนื่องจากว่าผมมันก็เป็นเกมดักแก่เนาะ เห็นไหมครับว่ามีทั้งหมด5ตัวผมสร้างมาแล้ว แล้วทีเนี้ยประเด็นคือว่าตัวแรกที่คุณจะต้องเล่นอ่ะควรเป็นตัวที่สบายมากที่สุดเหตุผล เพราะคุณจะสามารถเอาเช่นสัตว์เลี้ยง หรือว่ามีชุด costume หรืออุปกรณ์ของต่างๆเนี่ยถ่ายโอนย้ายให้กับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน ID ของเรา เคลียร์ป่ะ สมมุติจริงๆเนี่ยปลายทางของผมคือเล่นคาวนะครับหรือว่า Jester นั่นแหละ พอคาวเนี่ยประเด็นคือว่าคาวถ้าไม่มีเงินโคตรกากเลยครับคาวอ่ะเพราะว่าไอตอนเริ่มเกมครั้งแรกเนี่ยก่อนเวล60เนี่ยคาวจะต้องลง strength เป็นหลักนะครับคือลงโจมตีแบบเยอะๆครับแต่ว่าหลังเปลี่ยนคลาสไปแล้วเนี่ยค่อยไปเปลี่ยนเป็นสาย damage ซึ่งหลังจากสาย damage ปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำคือซื้อการ์ดไปโยนเล่นครับพอซื้อการ์ดโยนเล่นเนี่ยแม่งเงินไหลแบบ <laughs> เงินไหลแบบไหลเลยอ่ะแต่ว่ามันเป็นสายที่ตีแรงมากๆดังนั้นผมเลยต้องเลือกเป็น Warrior ตัวแรกนั่นเองอันนี้คือคำตอบเห็นภาพให้เข้าใจกันก่อนนะครับนี่แหละครับคือเหตุผลคือว่าสไตล์การเล่นมันมีอย่างบางคนแบบเล่นคาวเลยได้ไหมเล่นได้ครับแต่ประเด็นคือยังไงดีอ่ะเรื่องการเก็บของมันเรียกงี้เรียกว่าการใช้เงินมันใช้เยอะกว่าเรียกแบบนี้ครับมันใช้เยอะกว่า Warrior แต่ Warrior สิ่งที่จะต้องเสียมีเพียงอย่างเดียวเป็นหลักก็คือ mana ครับหลังจากที่ skill บ่อยๆแล้วมันจะเสีย mana เยอะมันเสียเงินแค่ mana ครับซึ่งไอ้แค่ mana เนี่ยเราหลังจากฆ่ามอนแล้วเราได้เงินตรงนั้นน่ะมันสามารถมาทดแทนกันได้นะครับอ่ะตอนนี้เราได้ตั๋วแล้วสุ่มดีไหมสุ่มดีไหมเดี๋ยวค่อยสุ่มยังไม่สุ่มเก็บไว้ก่อนโอเคอันนี้เก็บเพชรโอเคเดี๋ยวเราไปกิจกรรมก่อนแล้วกันเนาะเปลี่ยนคลาสนะครับแล้วก็ได้อ๋ออันนี้คือผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับแต่ว่าแค่มีข้อมูลของเก่ามาบ้าง <laughs> มีมาบ้างนะครับแต่ว่าแบบมันก็เลือนลางนะพอเดี๋ยวเกมมันเก่าเก่าโอเคอันนี้เก็บต่อส่วนไอเพชรเนี่ยทำอะไรได้ส่วนตัวยังไม่ทราบนะอันไหนไม่ทราบคือไม่ทราบนะแค่รู้แนวในการเล่นเฉยๆนะครับว่าเล่นแบบไหนประมาณไหนส่วนอันนี้เป็นหลักคือเล่น Warrior ก็แนะนำว่าอัพ strength เป็นหลักไปเลยส่วนมีคนถามว่าต้องอัพ VIT ด้วยไหมหรือว่าอัพ Con ได้ไหมเนี่ยคือเราอัพใส่ตามชุดนะครับแต่ว่าไอตอนแรกๆเนี่ยชุดมันยังไม่มีแต่ชุดอ่ะมันมีหลังๆซึ่งคุณไปอัพตอนหลังๆก็ได้ครับไปสักเวล20ขึ้นไปอ่ะ25อะไรเงี้ยเริ่มลง VIT สักถ้าจำไม่ผิดนะ Con อยู่22 VIT 24ประมาณเนี้ยคร่าวๆนะเนี่ยไอ Con เนี่ยคือ 22 ไอวีใน24ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ถ้าจำผิดผมขอโทษด้วยนะครับ ถ้าจำผิดผมขอโทษแต่อ่ะอันเนี้ย อัพ strength ไปก่อนเลยตอนนี้ไม่มีอะไรต้องพูดครับ อัพ strength ยาวครับ อัพ strength เพราะว่ามันจะได้ เรียกว่า skill ได้แรงมากยิ่งขึ้น นะครับส่วน skill หลักๆที่เราอยากได้เนี่ยมันยังไม่ปลดนะเนี่ยต้องรอเปลี่ยนคลาสก่อนเดี๋ยวมันจะปลดให้ อันนี้เดี๋ยวผมน่าจะเล่นจนเปลี่ยนคลาสไปเลยนะครับซึ่งตัวเกมถามว่ามันก็ยังเล่นสบายกว่าตอน PC นะเพราะอย่างน้อยมันก็ มี auto อย่างเงี้ยงงอะยังมีวิ่ง auto แล้วไปเจอให้อะครับแต่ว่าอันนี้แม่ง PC นี่ถ้าจำไม่ผิดคือเดินมั่วๆเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวสัตว์เลี้ยงกันบ้างดีกว่า สัตว์เลี้ยงมันเป็นอย่างนี้ครับคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่และ จะเรียกว่า Re ID ดีไหม Re ID หมายความว่า มากดที่ตรงนี้ครับ และ log out เลยพอ log out เสร็จปั๊บเนี่ยตอนนี้ผมได้ ID ที่3 ID แรกของผมคือ Apple ID ครับอันที่2คือ Facebook อันที่3คือ Google ครับผมมาจบที่ Google เหตุผลที่จบมันเป็นดังนี้เดี๋ยวผมต้องเอา ในส่วนของสัตว์ให้ดูด้วยแล้วกันเนาะไหนๆก็เล่นละ โอเคอันนี้ปล่อยให้มันทั้ง quest ไปนะผมไม่ยุ่งนะส่วนในสัตว์เนี่ยผมอยากให้ดูอ๋อต่อสู้อยู่ไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาสัตว์ให้ดูแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วมั้งที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้ เห็นไหมเห็นไหมข้างหลังผมตอนนี้เห็นไหมคิงมูมูครับ คือแนะนำว่าควรที่จะเป็นนะครับสีม่วงขึ้นไป ตอนแรกอะผมได้เป็นกุหลาบแล้วแต่ว่ามัน ผมไม่ได้ใช้ไง ประเด็นอะ ผมไม่ได้เล่นสายนั้นไงผมเลยต้องเอาคิงมูมูมาก่อน เดี๋ยวโอเคอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวต้องใส่ชุดก่อนนะครับ ใส่ทันทีครับเรียบร้อยกดทีเดียวก็ได้นะไม่ต้องกดแบบหลายหน้า แล้วก็นี้เป็นการใบ up skill โอเคทีนี้เดี๋ยวผมเอาสัตว์ให้ดูก่อน ตอนนี้ที่ผมมีเนี่ยคือคิงมูมูครับนี่เลยใส่อยู่ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้อง up level ด้วยทีนี้มันมีในส่วนของ พวกอันนี้ด้วย แล้วประเด็นคือว่าที่ผมอยากให้ดูเนี่ยไปที่ ID เอ้ยไปที่ตัวอื่นนะครับแต่ต้องเป็น ID เดียวกันนะ ย้ำว่าควรเป็น ID เดียวกัน เริ่มเกมนะครับเดี๋ยวผมเอาไข่ให้ดู ไข่ผมได้เป็นไข่ปีกอะครับประเด็นน่ะพอเป็นไข่ปีกเนี่ยมันจะดีกว่าไข่ธรรมดาซึ่งถ้าไข่ธรรมดาเนี่ยตอนหลัง EVO แล้วเนี่ยมันจะ ลำบาก เดี๋ยว เนี่ยเป็นไข่แบบมีขาก็ได้ครับเนี่ยหลัง EVO เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็อย่างน้อยก็ได้ม่วงไงเพราะว่าไอตัวละครอันเนี้ยมันได้ผมไม่มีสีเขียวเลยนะทุกตัวเป็นฟ้าหมด จะเป็นประมาณนี้ครับจะเป็นไข่มีขาหรือไข่มีปีกก็อีกเรื่องหนึ่ง มีเขียวป่าวะหรือว่ามีเขียวตัวนึงวะ ถ้าจำไม่ผิดมีเขียวตัวนึงมั้ง แต่ว่าไอ้ไข่พวกนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าเนื่องจากไอ้ตัวละครพวกนี้มัน sync กันหมดใน ID เดียวกันหลังจากที่มันมีกล่อง item รวมอ่ะเราค่อยเอาไข่อีกตัวหนึ่งมาใส่แล้วพอเราเล่นคาวในภายหลังเนี่ยมันจะสามารถ เช่นอย่างยกตัวอย่างตอนนี้ผมเล่นเป็น Warrior เน้น strength ใช่ป่ะและไอ้คาวเนี่ยผมก็ต้องเน้นเป็น strength เหมือนกัน แล้วพอหลังจากที่ ใส่ไอตัวใหม่แล้วอ่ะมันจะเลเวลแบบสบายมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเดิน quest ไปเรื่อยๆถ้าจำไม่ผิดจะตกอยู่ที่ประมาณเลเวล30หลังจาก30ไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมันต้องฟาร์มมอนละแต่ฟาร์มมอนก็เดี๋ยวมีมอนด้วยนะว่าฟาร์มมอนตัวไหนชุดไหนดี มาอยู่ที่ว่าเราเล่นตัวไหนด้วยไงมันเลยต้องเป็นอีกเรื่องด้วยเนี่ยได้เป็นปีย่าอย่างเงี้ยเห็นป่ะถ้า EVO เนี่ยยังไงก็ตัวนี้แน่นอนเนี่ยเป็นสาย damage เลยเนี่ยเห็นป่ะผมเลยเลือกไอ ID อันนี้ครับแต่ว่า ID หลักของผมนี่มันได้แต่ อะไรวะแม่งมันได้แต่ซีธรรมดาคือแบบกับไอถั่วงอกอะเอามา <laughs> คือไม่รู้จะเอามาทำไมวะก็เลยนี่แหละอยากให้เข้าใจก่อนนะครับว่าไอตอนเริ่มเล่นเนี่ยสำคัญที่สุดรีจนกว่าจะได้ประมาณที่เราต้องการก่อนเพราะว่ามันจะได้เป็นตัวการันตีเนี่ยเห็นป่ะตัวนี้ก็เหมือนกัน เห็นป่ะแต่เป็นอีกตัวหนึ่งเคลียร์ป่ะแล้วก็ในตอนที่เล่นไปแล้วเนี่ยสำหรับเกมเนี่ยเราสามารถใส่ได้4ช่องเห็นป่ะแต่ว่าเลเวลต้อง41ก่อนนะ นั่นแหละครับก็เลยต้องการจะบอกเป็นประมาณนี้ว่า ควรสุ่มให้ได้ไข่แบบนี้โดยเบื้องต้นเพราะว่ามันจะการันตีตัวเราไปแล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เล่นไปอ่ะเดี๋ยว เกมมันจะให้เราเปิดสุ่มเนาะสุ่มสัตว์อะครับ และเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่ามันอะไรยังไงนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงคือมันมีเรื่องต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ โอเคทีนี้กลับมาที่ ID นี้ก่อน ผมอยากให้ดูที่ King Mumu นะครับลองดูที่ Evo นะกด1ทีครับ เห็นไหมครับว่าผมอาจมีสิทธิ์ได้ fairy สูงมาก เคลียร์ไหมผมได้คือได้สูงมากๆเนี่ยไอ้ยังเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้อะผมว่าก็ได้ fairy เนี่ยถ้าไม่เพศชายก็เพศหญิงนี่แหละยังไงก็ต้องได้สักตัวครับซึ่ง2ตัวนี้มันดีอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีปีกมีอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราสุ่มได้แบบนี้แล้วอ่ะหลังจากที่ ยังไงนะถ้าเรามีไข่1อันเราต้องอีโวกัน1รอบถูกป่ะ แล้วก็อีโวจากไข่ไปเป็นตัวจากตัวไปเป็นขั้น2ขั้น3แต่ว่าถ้าเราได้เป็นตัวนี้แล้วอ่ะเราไม่ต้องใช้ทรัพยากรในการอีโวอีกแล้ว เคลียร์ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวก up level ตรงเนี้ยโคตรสำคัญ ถ้าเป็นไปได้ เราควรสุ่มจนกว่าจะได้สีม่วงสักตัวหนึ่งข้อนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับขอสักตัวหนึ่งสีม่วงนะครับเพราะว่ามันจะได้เล่นง่ายขึ้นหลัง EVO เสร็จเนี่ย มันได้สีทองแน่ๆครับแน่ๆเลยเนาะแล้วก็เราไปหน้าสุ่มกันครับผมอยากให้ดูถึงอัตรา rate ของมันนะ โอกาสในการสุ่มเนี่ยอย่างของผมที่ได้คือเป็นสีม่วงก็คืออันนี้ เห็นป่ะ มาที่ตรงนี้ให้ดูดีกว่า อีก ID นึงเนี่ยผมได้เป็นตัวนี้เห็นปะแต่ผมไม่เอาไงเพราะว่าผมไม่ได้เล่น mage ครับ เนี่ยเราได้เป็นคิงมูมูแล้วเนี่ย เห็นปะเนี่ยจริงๆอ่ะควรได้เป็นตัวนี้นะครับแต่ว่ามันได้เท่านี้ก็เท่านี้ผมก็ไม่อยากเรื่องมากจริงๆมันควรได้เป็นตัวนี้นะจูเนียร์แต่มันไม่ได้ไงไม่ได้ก็ช่างมันครับอย่างน้อยไอ้ร่างต่อไปเนี่ยมันก็ยังเป็นในส่วนของ สีทองอยู่ดียังไงมันก็ต้องได้ใช้อ่ะเนาะก็นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลนั่นเองนะครับก็อ่ะเดี๋ยวไปทำ quest ต่อเลยดีกว่า เอ้ยทำเสร็จเลยดีกว่าทำ quest เสร็จได้เมื่อ11ขึ้นไป เลเวลไม่11ซะงั้นกดที่หน้าต่างไปที่ skill อัพ skill ครับ skill จริงๆน่าจะเป็น skill นี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่า double slash วะ น่าจะ double slash นะ คัดเฮ้ยจำไม่ได้ <laughs> แกจัดเฮ้ยจำไม่ได้ว่า skill ไหนวะ จำไม่ได้ น่าจะ double slash วะคือที่มันตีไปตีกลับอ่ะมันพุ่งไปพุ่งกลับอ่ะน่าผมต้องการ skill นั้น แต่อันนี้เอาไปก่อนแล้วกัน ใช่ป่ะสร้าง ใช้อันนี้25อันนี้55ผมจำไม่ได้จริงว่ะเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนะว่า skill อันไหนอะทั้ง3อันเนี้ยแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ double slash นะ ไอ้ quick slash ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะติดตั้งไปก่อน เรียบร้อยน่าจะ11เลยไหม มันให้สุ่มเพชรว่ะได้รับเพชร1ขึ้นไป ไม่รอดนะครับน่าจะต้องสุ่มก่อน ข้ามโอเค เปิดมาสีน้ำเงินนี่ก็ถือว่าโอเคละ บึ๊บ เบบี้เหรอ โอ้ ตามหน้างาน ก็มันได้ตัวเนี้ยจะให้ทำไงอ่ะ โอเคยังไม่11อีก ตรวจสอบคู่มือสัตว์เลี้ยง อันนี้ต้องเลเวล11ก่อนนะจะได้ไปต่อได้โอเคตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคืออัพเลเวล เรียบร้อยครับอัพเลเวลแล้วได้อาหารละ11ยัง11ยัง ตัวสอบ combo โอเคตัวนี้มีในส่วนของ combo ด้วยนะครับ อัพไปเลยอัพไปเลยอัพไปเลย ได้แล้วครับเลเวล2ต้องใช้ลูกแก้ว combo เลเวล4โอเคเข้าใจได้ เฮ้ยจะไม่อัพเลเวลให้เลยเหรอวะ ใช้1 combo โอเคครับ11ยังโอเคเรียบร้อย11ละหลังจากนั้นก็อัพ status ต่อนะครับ ปึ๊บต่อไปเลยฮะอย่างที่ผมบอกนะอัพ strength แบบรัวๆเลยนะก็ตอนนี้เท่ากับว่าเราเป็น warrior แบบเต็มขั้นนั่นเองนะฮะเรียบร้อย มาที่เหลือเป็นการไปตีมอนนะครับแล้วก็ fast ไปเลยครับ warp ไปเลยก็ได้นะไม่ต้องสนใจอะไรมากจริงๆก็เห็นมีคนแบบเผื่อแบบจนถึงตอนนี้แหละ10 กว่านาทีผมก็ เหมือนเป็นอีกเกมที่อาจอย่าเรียกว่าอาจเลยเรียกว่าน่าจะมาเล่นมากกว่า <laughs> ครับนอกจากวันพีซนะคิดว่าน่าจะเล่นเกมนี้ด้วยเหตุผลมันมีดังนี้ครับเพราะว่าไอเกมนี้มันมีระบบ PVP ซึ่งผมชอบหลักๆอะชอบอยู่แล้วเกมแนว PVP อ่ะเนี่ยเห็นป่ะพอเราอัพ strength เนี่ย skill 1ทีอ่ะมันถึงมันตายแล้วครับดังนั้นมันเลยสบายสำหรับ warrior นะแต่สิ่งที่เสียคือ mana ชัดเจนป่ะ มันเสียแค่นี้แต่มันก็ไม่มีปัญหานะครับส่วนอันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นก่อนเนาะเลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอื่นๆมาให้สำหรับคนที่จะเล่นนะ ตอนนี้การเลเวลเนี่ยเล่นแบบนี้ไปก่อนโดยที่ยังไม่ต้อง ไปสนใจอะไรมากมายนะครับอันนี้คือคำแนะนำนะเล่นๆแบบนี้ไปก่อน แล้วหลังจากเวล30นะครับเดี๋ยวจะมีในส่วนของ ว่าไปฟาร์มตรงไหนดีฟาร์มที่ไหนดีแล้วจะได้ของอะไรดีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า มันมีในส่วนของ monster ด้วยอะว่าเราจะต้องฟาร์มตัวไหนอะเพราะมันมีหลายตัวเนาะแต่เบื้องต้นอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ฟาร์ม เป็น quest ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้หน่อยถือว่าเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีผมก็น่าจะเวล20บวกไปละก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตตอนนี้เดี๋ยวขอไปปั๊มเวลก่อนแล้วกันเนาะ